ก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Blood Strike นะครับเกมเป็นเกมแนว shooting ที่บอกว่าโคตรดีเลยนะครับน้องๆพี่การให้สิบเต็มสิบเลยนะครับสำหรับเกมนี้กราฟิกที่สวยมากๆแต่กับใช้สเปคเครื่องที่ต้องบอกว่าน้อยจริงๆ <laughs> บอกเลยนะครับสามารถเข้าถึงได้แทบจะทุกมือถือเลยนะครับโอเคครับน้องๆก็วันนี้อยู่ในช่วงของแนะนำตัวละครตัวละครที่พี่การจะมาแนะนำในวันนี้นะครับมีชื่อว่าสไปค์นะครับมาดูกันเลยก็นี่เลยนะครับสำหรับสไปค์นะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถนะครับพิเศษนะครับก็คือการลอบสังหารนั่นเองเมื่อเรากดใช้ skill พิเศษของเขานะครับเราจะสามารถลบนะครับร่องรอยการเคลื่อนที่ของเรานะครับหรือว่าจะ กลบเสียงเท้าของตัวเองนะครับแบบเนียนกริบชนิดว่าศัตรูไม่สามารถรู้ตำแหน่งของเราได้เลยนะครับเหมาะมากกับการลอบสังหารหรือว่าเป็นการหลบหนีออกจากจุดที่ต้องบอกว่าเสียเปรียบศัตรูนะครับศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงในการเคลื่อนที่ของเรานะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับน้องๆนี่เลย กดเข้ามาดูเลยคลิปเลยก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีความสามารถนะครับในการลอบสังหารนี่เป็นไงถ้าเรากด skill พิเศษนะครับเราจะถือปืนพกและมีดนะครับเข้ามาแบบนี้เลยนะครับแล้วเข้าไปหาศัตรูได้นะครับหรือว่าหลบหนีศัตรูได้โดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวนะครับและอีกหนึ่ง skill ความสามารถของเขาก็คือการที่เราสามารถ หลบนะครับโดรนค้นหาได้นะครับเมื่อศัตรูใช้โดรนค้นหานะครับเราจะเหมือนกับว่าหลบโดรนเหล่านั้นได้นะครับนี่พี่บอกเลยตัวนี้นะครับยิงปืนพกโคตรนิ่งแล้วก็ปืนที่ใช้นี่บอกเลยว่ายิงแบบง่ายมากๆนะครับการถือปืนของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าข้อดีของเขาคืออะไรนะพี่การบอกเลยตัวนี้เหมาะมากกับสายลอบสังหารนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในห้องซ้อมดีกว่าครับน้องๆตัวนี้พี่การมองว่ามันโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่มีความพลิ้วไหวนะครับเพราะว่าจะสามารถหลบศัตรูได้ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันฮะก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเมื่อเรากดใช้ skill ความสามารถพิเศษนะครับก็คือการใช้ปืนพกหรือว่าการลอบสังหารนะครับบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ การลอบสังหารนะครับก็คือการกดตรงนี้เลยนะครับ skill ความสามารถพิเศษของเขากดเลยปึ๊บ
Entering assassination state.
นี่เลยนะ ครับจะมีเวลา cooldown อยู่ประมาณหนึ่งนะครับน้องๆ การเคลื่อนที่ของเราจะไม่สร้างเสียงให้กับศัตรูได้เห็นเลยนะครับ เออบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับเหมาะกับการลอบสังหารหรือว่าการหลบหนี มากๆนะครับกรณีที่เราแบบยิงศัตรูแล้วรู้สึกว่าจุดนี้เสียเปรียบว่ะจะวิ่งอ้อมนะครับเพียงแค่กด skill นี้ปุ๊บ เนี่ย
Entering assassination state.
เราจะ ล่องหนไปเลยนะครับน้องๆเหมือนว่าเราล่องหนไปเลยนะอันนี้คือโคตรดีนะครับ skill เนี้ยจะทำให้เราแบบล่องหนไปเลยนะครับบอกเลยดีมากๆนะฮะสามารถลอบเข้าสังหารศัตรูจากด้านหลังหรือว่าลอบเข้าไปโจมตีศัตรูในระยะประชิดก็ได้นะครับโอเค สมมติพี่จะใช้นะครับวิ่งแบบนี้มันจะมีเสียงเท้าถูกปะ เนี่ยน้องได้ยินใช่ปะเสียงเท้าชัดมากแต่ถ้าเรากดใช้ skill นี้ฟึบ มันจะแทบจะล่องหนเลย
Entering assassination state.
เสียงเท้าจะเบานะครับศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเราเลยดีกว่าน้องๆคือดีมากๆเลยนะครับเหมาะกับการลอบโจมตีหรือว่าหลบหนีนะครับบอกเลยโคตรดีและความสามารถอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่พี่การอยากจะแนะนำก็คือการยิงปืนพกที่ต้องบอกว่าโคตรนิ่งเลยเดี๋ยวดูนะครับว่านิ่งขนาดไหนมาดูกัน นี่เลย
Entering assassination state.
แล้ว damage นี่โคตรแรงปืนของเขานี่ damage แรงจัดพี่บอกเลยแรงอ่ะอ่ะถ้าเทียบกับปืนอ่า กลหนักนะครับ น้อง damage เท่าไหร่น้องเห็นสิบหกเห็นปะ damage สิบหกแต่มาดูปืน ปืนตัวเขา
Entering assassination state.
สามสิบหกน้องไม่โคตรแรงพี่บอกเลย damage ปืนพกนี่โคตรแรงอ่ะจากปืนพกกากๆนี่แรงจัดพี่บอกเลยนะครับก็ระยะเวลา cooldown ก็ขึ้นอยู่กับอ่า skill ความสามารถของ skill นะครับถ้าเราเก็บ skill ได้เลเวลสามก็บอกเลยว่าโอ้โหโคตรนานแต่ถ้าแบบน้องๆรีบใช้ก็อาจจะ cooldown ไวหน่อยนะอาจจะยิงแบบได้แป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าขีดเหลืองเต็มนะครับก็จะสามารถ โอ้โหยิงได้นานนะครับดูนะฟึบ
Entering assassination state.
โอ้โหแรงมากน้องแรงจริงคือโอ้โหเป็นปืนพกที่ทำ damage ได้แรงจ้าแรงกว่าปืนกลหนักอีก <laughs> โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปลงสงครามได้เลยนะครับตัวนี้เหมาะมากกับการลอบสังหารแล้วก็การเข้า teamfight แบบเงียบๆนะครับหรือว่าการลอบโจมตีลอบสังหารและลอบโจมตีนี่บอกเลยตัวเนี้ยเอาไปเลยสิบเต็มสิบนะครับน้องๆพี่ให้สิบเต็มสิบเลยครับ สำหรับการลอบสังหารหรือว่าการเข้าโจมตีศัตรูโดยที่ไม่ให้ศัตรูนะครับได้ยินเสียงเราเนาะโคตรดีอ่ะฟึบ ดูสิแล้ว
Entering assassination state.
ปืนแรงจัด ถือปืนก็โคตรเท่ reload เร็วจัด <laughs> reload เร็วมากน้องๆเออถ้าชอบตัวไหนก็อย่าลืมเม้นบอกพี่การด้วยนะครับน้องๆสำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันในสนามรบครับน้องรักของพี่โหลดมาเลยเกมนี้โคตรดี reload กระสุนยิงดีมากเกมเนี้ยโหลดมาเลยครับน้องๆพี่การสนับสนุน เดี๋ยวมาเจอกันในสนามรบครับผม ยิง ปืนพก
Entering assassination state.
โอ้โหแรง <laughs> เท่ด้วย โอเคครับแล้วมาเจอกันครับน้องรักของพี่บ๊ายบายสวัสดีครับยอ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 ฮู